ครับตัวนี้ก็เป็นตัวสายชาร์จของ ZTEC นะครับ 4in1 นะครับ มี4หัวนะครับ Type C USB A นะครับที่เรา ใช้งานอยู่นะครับ ก็ปลายสายเป็น Type C Lightning นะครับ เรามาลองชาร์จตัว Xiaomi 14T ตัวนี้นะครับ รองรับ ตัวโปรโตคอลของตัวนี้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ นะครับรองรับชาร์จด่วนนะครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์เพื่อนด้วยนะครับ นะครับรองรับชาร์จด่วนนะครับ นะครับ รองรับชาร์จด่วน เราใช้ตัว power bank ของ Anker นะครับ Anker Prime ตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์เพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ตัว Xiaomi Hyper Charge ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ กล่อง Xiaomi Hyper Charge ขึ้น 67 วัตต์ max เลยนะครับ ดังนั้นสายตัว ZTEC ตัวนี้ก็รองรับ นะครับ 67 วัตต์ max นะครับ นี่ครับขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์เพื่อนนะครับ สายรองรับ อะแดปเตอร์หรือว่า power bank ที่เพื่อนใช้ต้องรองรับด้วยนะครับ นี่ครับ Mi Turbo Charge นะครับ ก็รองรับปกตินะครับ ชาร์จกับ power bank ของ Xiaomi Hyper Charge นะครับตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนได้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับตัวนี้รองรับ 67 วัตต์ max เลยนะครับ หรือว่า Xiaomi Turbo Charge ก็รองรับปกตินะครับ งั้นสายรองรับอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับ ตัวอะแดปเตอร์หรือว่า power bank ของเพื่อนๆนะครับนี่ครับ Mi Turbo Charge นะครับ ปกตินะครับ